สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่องจันนนสาวเซ็งตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้
ไอ้มันสอนตั้งเลยมีไป
ก็เป็นวันพระนะคะจันนนก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อเออตื่นแต่เช้าแล้วก็เอา มาทำน้ำเต้าหู้นะคะ เพื่อที่จะไปถวายพระ แล้วก็ปู่ศีลนายศีลที่วัดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ ตอนนี้ก็
ฮะ
เอาจันนนก็
อันนั้นกูไม่เข้าใจ
ก่อนอื่นจันนนก็เอาไปไปล้างนะคะ เอาถั่วเขียวเนาะ เอาไปล้างน้ำ ให้ใส แล้วก็เอาแช่ไว้ แล้วก็เอาไป <laughs> เอาไปโม่ <laughs> หรือเอาไปสี เอาไปโม่ อะไรอะเขาพูดว่าไง <laughs> แล้วจากนั้นก็เอามากรองเอาน้ำมันนะคะ ตอนนี้ก็เอามาตั้ง ตั้งไฟค่ะ ตอนนี้ ก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ที่หมู่บ้านหนองขอนนะคะทุกคน ถ้ามันเดือดแล้วเราก็จะเอามาใส่ถุงนะคะ ใส่ถุง ก็เขาก็ไม่นั่งกินกันเนาะเขาก็จะเอาไปแจกเขานะคะ เดี๋ยวให้รอดูเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเอามาใส่ถุงนะคะ ตอนนี้
อืม
<laughs> ลองเฟซเด้อนี่เด้อ
อร่อยอร่อยอร่อยนะ
ลองยูทูบ นะ ไปเพียว
ตายอ่ะเมื่อไรไปเยี่ยมเยี่ยมแล้วนี่เนาะ
ไอ้ซึ่งว่าเด้อ
อร่อยอร่อยกับเนื้อนะ
ไปถึงอันเมืองโกศิรานเข้าว่าเยี่ยวนะจะนุ่น
<laughs> เออ
ปหนุ่มสิ้นใหม่มาเถอะเด้อตลอดประมาณ
เออ
นะ
อันเปิดมาไปถึงเมืองโกศิรานแฟนนี่นี่
ใส่โต๊ะใส่โต๊ะก็อร่อยอร่อยกำเนิดละ
นะเขาก็มาช่วย มาช่วยใส่ถุงนะคะ
จางมาใส่ไว้เด้อ
จากกล้วยอะจากกล้วยทั้งหมดเอา
ไหนมาแต่ว่า
มาสองตัวน้อง
เอาเลย
chẳng giúp cái
เอาใส่ถุงย่างมือหรอ
เอาnhá chiếu nhá
ยังกิ้วก็มีอะไรนี่
ไม่เสียงอะไร
มาถ่ายจ้าไม่หนอมมาอยู่ใกล้ๆกันนั่น
จะกล้วยเดี๋ยวสองอันก็เสียสามอันก็เสีย
หนังนี่หรอเออ
ไป ตะกุย
อันจี
แต่ที่จะก้อยน้ำโถยเนี่
กำนออันนั้นชุบของเอาหัวกำนั้น
ย
จากกล้วยก็มักน้ำทูก็มักกันก็กินหมด
กูมันเอาแปดไงเนี่ยไปกิน
ก็กินอยู่ก็พอมันหวานก็หาแค่นี้หนึ่งกัน เฮ้ยอยู่มาอะไรกันเหรอเนี่ย
อ่ะ
กับโตโป้ก็ไม่ได้กินมาเด้อควันหัวเด้อเอออยู่พันกะเออ
จำเสียรู้น่ะฮะนาย
เออมามาด้านเฮินคนเด้อกำเขาอันหวานนี่มือนี่
โอ้นี่เราหน้าเนี่ยใส่เนี่ยเขาย่างคิวอะต้องเข้ามาหลายเนาะ
โหได้กินมาว่ะ
ซิมแต่ละจังพูดติดกองนะ
ชิมตัว
เลยกันกินของ
ลองชิมดูอร่อยไหม
ชุ่มหนุนแกนะเฮ้ยเขาใช้โคดีกะเพื่อ
หวานได้หวาน มันแค่แค่นั้นอ่ะ
เสียวอยู่เสียวอยู่
ใช่
ก็ไอ้น้อยว่าอย่าไปล้อมเมียอย่าไปล้อมเสียไอ้ยา
เสียวอ่ะมันเสียวมันน้ำถั่ว เสียวน้ำถั่วเส
ก๋วยเรื่องว่าเหมือนเขากินเหล้าเนอะ
มา เราขอมันกินแล้วเนาะ
เราความก็ยังเสียว
อัน หวานอยู่หวานอยู่แก่อยู่
มาอยู่
ใหญ่วะ
เหมือนเปิดท้ายอยู่
สกินซะเหมือนเหมือนใส่น้ำถั่ว
อันนั้นมีเกลือหวานอ่ะกะกะมีกะถอกใส่เสียบนเบ้นแต้มบนตานเสียว่ามันที่มาหวาน มันที่มาน่ะ
เออ
และและหวานอยู่
ปิดก่อนเลย
มื้อนี้เปิ้นมี
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลยนะคะในห้องเองมาก นี่ก็
ไปได้ยังไงเนาะ ไหนค่ะ
ใช้ มันกอง โอ้นี่หรอหนักมากเลยค่ะ แสงว่าหลงทันนี่มอ นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังรอให้เขาเอาปลาต้องโกมาส่งอยู่นะคะ แต่ยังไม่มาเลย ตอนนี้จันนก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ชุดใส่ไปวัดค่ะสวยๆค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะจันนก็ยัง จะไปยังไงเนี่ยตอนนี้ ไปแล้ว นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นชุดชุดใส่ไปวัดของจำนวนนะคะนี่ก็เย็บไว้นานแล้วเนาะ ใส่ก็ไม่ค่อยละ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะทุกคน ถ่ายสวยๆ ค่ะ ทางไป ที่นี่ก็จะเป็นวัดหมู่บ้านหนองขอนนะคะเราก็จะไปที่วัดหนองขอน อยู่ฮันโนมาถ่ายทุกคน เออถ่ายตั้งทางกันหน่อย ฝนดันมาตกค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเมื่อกี้นี่ตกหนักมากเลยนะคะ
ฮัลโหลชอบเผิดมั้งเนี่ย
ฮะ
ชอบเผิดมั้งจ้ะ
ไป เออได้เปรี้ยงออกไปแพ้พูดเลยเนาะ เอาตัวได้ถ่าย โอ้ย นี่แหละ ฝนตกอยู่ข้างหน้าถ่ายมาสักกำคุณ ถ่ายของดังด้วย
อุ้ย เดินนำ
อยู่ตั้งนาถ่ายไปจัง เอออันนี้ ถ่ายแถวขา
อืมแถวค่ะ
แถวอะ
อืมแถว
ถ่ายแถวหรอ ไปเลย พอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่แถว
ลูก ใจอากานู คือทันเด
พูดช้าเลยเนี่ย
<laughs>
ใจเร็ว
ใจอะ
เขามาส่งปลาต้องโกเลยนะคะทุกคน มาช้าเลยสั่งไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วตอนนี้ก็ได้
เจ็ดโมง
แปดโมงแล้วเนาะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เออเจ็ดโมงครึ่ง ฝนตกเขาเลยมาส่งไม่ได้ค่ะ มาถ่ายตั้งนานแล้วมาถ่าย เอามาเนี่ย เขาไม่รู้จัก มาช้ามากเลย เจ้าของเจ้าของ นี่จนนก็ไปสั่งเขาที่ในเมือง ในตลาดเนาะ เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยก็ได้
อ่า เออ
จะวันรู้จักเลยเนาะ
เออสมัยเฮ้ยพักดูชีซ้อมนั่นเนี่ย
มานี่หรอไอ้ก่อน
เก้า
มาตามไอ้เนี่ย
ฝนตกฝนหายแห้งแล้วเนี่ย
ใจนี่
อู้ฝนตกแห้งแห้งแล้วเนี่ยไม่ใช่ป่ะ
มันก็ต้องยากสิ
เออ ที่ออกมาใช่ฝนอะหายกึ่งกึ่งลงมาก็เออเออมาหยาบนู้นเลยล่ะ
กาหือแล้วนะ
นี่สองปาก ทิพสองปากเช้าอยู่
ถือสิถือเศร้านั่นน่ะ
อืมเอาเลย บอกอะกันนั่นก่อน
เออมาได้เอามึนน่ะ
โอเค โอเค
เออ โอ้ไอ้เสือกะละเอาไง
เตี้ยมาคือส่งที่วัดเนี่ยคนแรกน่ะเนี่ย
ใจนี่
ว่าส่งที่วัดเนี่ยคนละล
กบไปไปไปนี่ นี่ก็เลยอะเนาะอันเนี้ย
เออ
อันเนี้ย
เอาทองแน่วะ
เออ
เอาว่าเลย เอาพวกถึงมาเอาเอา
มาเลยมาเลย
เอากันดี เอาเลย
ไปตั้งปุ่นเถอะ
เยอะมากเลย
เห็นเห็นไหม กังหันเซ็งๆไปถ่ายตั้งนาน อ่าอีกแล้วเป็นตากล้องให้ น้องลาวพองเป็นตากล้องให้นะคะ ถ่ายกล้องหน้าบ้างก็ได้นะ
เอาจริง
ถึงวัดแล้วนะคะ
ไปเลยไปเลย
เหนื่อย
เป็นน้ำหมดเลย
แค่ที่ที่เราเป็นที่เขาเวหารล่ะงอกแงกงอกแงกอยู่ให้อันเดียวมาได้ได้น่ะโตแบบแบบ
สูงก็
ดูใจ
ใส่กันมาไว้ก็นั่งมา
เดี๋ยวใส่จะได้
มาไว้เข้ามาไว้กันนะเขากันนะ
บอกก็มันก็
อืมอืม ใส่ตัวกลางอ่ะ
หอมมาใส่เนี่ย
อืม
เอามาใส่
เลี้ยงอ่ะ เราไม่ตามมัน
เมืองเจ๊กันเนาะ
เจ๊เจ๊กับลูกมือกันเนาะ
มีมีเออ
มีมี ตั้ง
เออ
มีอัน
อันนี้ใส่ที่ได้เลย
มันหัวใส่ได้แต่ทำมันเป็นแบบนั้น ใครยากอะเสียไม่มา
เขาก็จะไม่นั่งกินกันนะคะ ก็เลยใส่ถุงแล้วเอามาแจกแบบนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นข้างหลังวัดนะ ข้างหลังพระนะคะ นี่ก็จะมืดๆหน่อยเนาะ
มืดปิ๊ก
ไปนี่เลย
ถ่ายดอกมันก่อน
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถวาย วันนี้ยุ่งมากเลยนะคะทุกคน จันนวลกับน้องหลาทองก็ <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะคะ ฝนก็ดันมาตกอีกค่ะ จันนวลก็กับน้องหลาทองก็ถวาย <laughs> ถวายพระเณรแล้วก็ผูกศีลนายศีลเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้ยุ่งมากเลยจันนวลก็ฝนก็ตกเนาะวันนี้ เออ วันนี้เราสองคน นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหน อยากจะทำบุญด้วยจันนวลก็ทักเข้ามาทางทางเฟซได้นะคะ ชื่อเฟซว่า น้องจันนวลเชียงตุงนะคะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ นี่ก็เป็นวัดหนองขอนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ